วันนี้มีโอกาสได้มาวัดท่าผา จังหวัดราชบุรีเป็นครั้งแรกเลยค่ะ ที่นี่มีชื่อเสียงที่เกี่ยวกับคุณแม่บุญเรือน โตงบุญเติม มหาอุบาสิกาผู้ปฏิบัติธรรมขั้นสูงที่หลายคนศรัทธา ท่านขึ้นชื่อเรื่องพลังจิตและปาฏิหาริย์ การให้โชคลาภและความสำเร็จในการค้าขาย พอมาถึงไหว้พระเสร็จ ฉันก็ตั้งใจมากราบคุณแม่บุญเรือน ขอพรให้ชีวิตราบรื่น การงานดี มีโชคลาภเข้ามาแบบเฮงๆ หลังจากนั้นเจอคุณลุงคุณป้าที่วัด ทุกคนใจดีมากๆค่ะ
เข้าไปด้านหลังคุณแม่เลยค่ะ
คอยแนะนำทาง
เดี๋ยวเราคือ
บอกเล่าเรื่องราวของวัดให้ฟัง
ไหนนะคะที่ว่าจะต้องทุกคนมาจะต้องกราบคุณแม่ เพื่อเป็นการขออยากได้สิ่งไหนขอคุณแม่เลยค่ะ วันหนึ่งถ้าทำมุตมาเนี้ยจะขอได้แค่เรื่องเดียวนะคะกราบท่านแบบนี้กราบหนึ่งครั้งแบมือสองข้างออกเอาหน้าผากเราแช่เท้าคุณแม่ แล้วก็บอกชื่อนามสกุลท่านอ่า
ค่ะ
เสร็จแล้วก็บอกอ่า วันนี้ดิฉันได้มากราบเท้าคุณแม่บุญเรือน ตรงเติมณวัดท่าผาแห่งนี้ วันนี้ลูกมีความประสงค์อ่ะก็บอกสิ่งที่เราอยากได้อยากขอ
ค่ะ
อ่า เสร็จแล้วก็อ่าคุยเสร็จอธิษฐานจิตเสร็จแล้วก็กราบท่านสามครั้งค่ะ ก็คือการจบ
ค่ะ
แล้วก็มีการแบบว่าเออถ้าลูกสำเร็จแล้ว ลูกจะเอาอะไรมาถวายคุณแม่ก็แล้วแต่เราเลยเราขึ้นมาเองเลยว่าอ่ะเนี่ย
ค่ะ
ถ้าคุณแม่ให้แล้วลูกสำเร็จลูกจะเอากล้วยมาถวายคุณแม่เก้าหวีอ่า ประมาณนั้นนะคะ
อืม
อ่าที่หนึ่งนะเป็นองค์โชคองค์ลาภที่ว่าอ่าคนมาคนไปก็จะต้องมาขอโชคขอลาภคุณแม่นะคะ การขอโชคขอลาภคุณแม่นะคะ เริ่มมาปัจจัยอีกหนึ่งปัจมือนี้จับตรงนี้ไว้นะคะ
ค่ะ
อ่าปัจจัยก็ท่องนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะคือหนึ่งจบนะคะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะคือสองจบนะคะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสามจบแล้วใช่ไหมคะ สามจบปุ๊บหน้าเรากับปัจจัยลงไปพร้อมกัน แล้วก็อธิษฐานจิตคุณแม่คะวันนี้ลูกจะมาขอโชคขอลาภนะคะ อ่า เสร็จจากคุยกับคุณแม่เสร็จแล้วก็ล้วงไห เราอยากล้วงไหโชคลาภนะคะอ่าหรือไม่ก็เขย่าเอาแล้วแต่เราจะเลือกเลยนะคะ อ่า เมื่อลูกประสบความสำเร็จอ่าถ้าลูกได้อย่างหมายลูกจะเอาอะไรให้คุณแม่ก็คุยกับคุณแม่เองนะคะเป็นการตกลงคุยกันเองค่ะ
ค่ะ
ค่ะ อ่า
แล้วก็ไปให้อาหารปลา นั่งพักชมวิวริมน้ำแม่กลอง ลมพัดเย็นๆ วิวสวย เงียบสงบ feel ดีสุดๆ ไปเลย และที่สำคัญ วัดนี้เดินทางไม่ไกลจากกรุงเทพ ขับรถแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว เหมาะมากสำหรับมาทำบุญ ขอพรเสริมดวง และได้พักผ่อนใจไปด้วย การได้มาที่นี่ไม่ใช่แค่ทำบุญ แต่ยังได้เจอผู้คนที่อบอุ่น ใจดี ได้ทั้งบุญ ทั้งความสุขใจเต็มๆเลยค่ะ